สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับเก้าอี้ทำงาน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆในปัจจุบันเก้าอี้ทำงานเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ เพราะว่ามีการดีไซน์ที่สวยงามขึ้น ออกแบบให้เข้ากับสรีระของร่างกาย เพื่อการนั่งที่สมบูรณ์แบบ นั่งนานได้ไม่ปวดหลัง ถ้าเราได้ที่นั่งที่นั่งแล้วสบายตัวเราที่สุด งานที่ทำออกมาก็จะมีคุณภาพไปด้วยครับ ครับและในปัจจุบันเก้าอี้ทำงานมีออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรูปแบบหลากหลายดีไซน์ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับเพื่อนๆ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เก้าอี้ทำงานทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ทำงานรุ่นไหน ก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับและในปัจจุบันเก้าอี้ทำงานมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับเก้าอี้ทำงาน ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ เอฟ แอนด์ จี เก้าอี้สำนักงาน ครับเป็นแบรนด์เก้าอี้ที่มีให้เลือกหลายสไตล์ มีให้เลือกถึง แปด สี เข้ากันได้กับห้องหลายรูปแบบหลายดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นแนวหวานสดใส เรียบหรู จนไปถึงผู้บริหารสุดดุดัน ผลิตจากหนัง พี ยู คุณภาพดี แข็งแรง นั่งแล้วนุ่มสบาย รองรับสรีระได้ดี สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโล เก้าอี้ปรับเอนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ล้อสามารถเคลื่อนย้ายได้ ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้ ปรับระดับสูงต่ำได้อีกด้วย ล้อพลาสติก พี ยู แข็งแรงไม่สึกง่ายไร้เสียงรบกวน มีเทคโนโลยีการปรับความสูงเบาะนั่งคุณภาพ เอส จี เอส นับเป็นอีกหนึ่งเก้าอี้ที่น่านั่งน่าใช้มากๆเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับ เก้า Wood Panda เก้าอี้ทำงาน ครับเป็นเก้าอี้ทำงานที่ดีไซน์สวยงาม สามารถเอนนอนได้และมีที่รองขา เหมาะกับการใช้ในสำนักงาน หรือแม้จะเป็นสายเกมมิ่งก็สามารถใช้ได้ วัสดุขาและโครงพลาสติกแบบ เอ บี เอส แข็งแรงทนทาน ผ้าตาข่ายรองหลังระบายอากาศได้อย่างดีเยี่ยม เบาะรองนั่งทำจากฟองน้ำคุณภาพดี ระบายอากาศได้ดี สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับความสูงขึ้นลงได้ ที่พนักพิงศีรษะสามารถปรับขึ้นลงได้ตามต้องการ รูปทรงสวยงามด้วยการออกแบบพนักพิงตามสรีระ ไม่ว่าจะเป็นเอวหรือที่วางศีรษะ ให้ความรู้สึกสบายในเวลาทำงาน สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโล ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ แปด Green Force เก้าอี้สำนักงาน เก้าอี้สไตล์โมเดิร์น ครับ บอกเลยว่าแบรนด์นี้ดีไซน์ได้อย่างสวยงาม ทันสมัยเข้าได้กับทุกรูปแบบของออฟฟิศ มีให้เลือกหลายรูปแบบและที่โดดเด่นที่สุด ก็ต้องเป็นพนักพิงแบบพลาสติกใส ซึ่งดูแล้วโดดเด่นมากๆ โดยผลิตจากวัสดุอย่างดีแข็งแรงทนทาน ตัวเก้าอี้มีล้อที่แข็งแรง สามารถปรับระดับได้หมุนได้ ตัวเบาะรองนั่งหุ้มด้วยผ้าใบ พี ยู กันน้ำซึมได้อย่างดี นับเป็นเก้าอี้สำนักงานที่มีความโดดเด่น ใครเห็นใครก็ต้องชอบครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท อันดับ เจ็ด อาเริฟ เก้าอี้สำนักงานสไตล์โมเดิร์น เป็นเก้าอี้ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงาม พนักพิงทำจากไนลอนระบายอากาศได้ดี ออกแบบมาให้เหมาะกับการรองรับสรีระของร่างกาย เวลานั่งแล้วสบายไม่ปวดหลัง หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ปรับความสูงขึ้นลงได้ ที่พนักพิงศีรษะปรับขึ้นลงได้ตามต้องการ และยังสามารถปรับที่วางแขนขึ้นลงได้ วัสดุขาและโครงสร้างพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรงทนทาน สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย กิโล เบาะทำจากยางพาราคุณภาพดี ระบายอากาศได้ดีไม่มีเหงื่อ นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ หก Wood Panda เก้าอี้สำนักงาน รุ่น Star Wars ครับ แค่ชื่อก็บ่งบอกได้ถึงการดีไซน์ที่มีความโดดเด่น และดูอวกาศมากๆ เหมาะกับเป็นเก้าอี้ในสำนักงาน และเป็นเก้าอี้ของเกมมิ่ง ตัวเก้าอี้หลายจุดออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของร่างกายโดยเฉพาะ มีจุดเด่นตรงที่สามารถปรับตรงที่รองเอว ให้รับกับช่วงเอวได้ดียิ่งขึ้น เพียงแค่หมุนเท่านั้น เบาะรองนั่งทำจากฟองน้ำอย่างดี มีความหนาแน่นสูง ไม่ย้วย นั่งได้อย่างสบาย ตัวเก้าอี้สามารถปรับขึ้นลงได้และหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถเอนได้ถึง สี่ ระดับ พร้อมที่พักวางขา ให้คุณสามารถผ่อนคลายได้ทุกอิริยาบถ ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน ครับ เป็นอีกหนึ่งเก้าอี้ที่ให้คุณโดดเด่นในที่ทำงาน หรือจะนั่งเล่นเกมแบบเก้าอี้เกมมิ่งก็เท่ที่สุดเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ ห้า โฮม เก้าอี้สำนักงาน ครับเป็นเก้าอี้ดีไซน์ทันสมัย ออกแบบโดยรองรับสรีระในส่วนต่างๆ ให้นั่งได้อย่างสบาย สามารถปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา พนักพิงศีรษะสามารถปรับได้หลายแบบ ทำให้เข้ากับทุกอิริยาบถได้อย่างสบาย ซึ่งสามารถกระจายแรงกดที่คอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายในเวลาใช้งาน เบาะนั่งทำจากวัสดุยางอย่างดี ทำให้นั่งสบายผ่อนคลายอิริยาบถ ที่วางแขนหมุนได้ เก้าสิบ องศา และยังสามารถเลื่อนไปข้างหน้าและข้างหลังได้ ในส่วนของล้อเลื่อนแข็งแรงทนทาน ลากกับพื้นไม่มีเสียง และตัวเก้าอี้สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ คุณภาพจัดเต็มแต่มาในราคาที่ไม่แพงเลยครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ สี่ โฮมบุ เก้าอี้เกมมิ่ง เก้าอี้สำนักงาน ครับมาแบบดีไซน์ล้ำๆแบบเก้าอี้เกมมิ่ง ซึ่งสามารถเป็นเก้าอี้ในสำนักงานก็ได้ หรือเก้าอี้เกมมิ่งก็ดี สามารถปรับเอนนอนได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา ที่รองศีรษะปรับได้ สาม สไตล์ ขาล้อหมุนแข็งแรงหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา พนักพิงผ้าตาข่ายช่วยระบายอากาศได้ดี ไม่ร้อนอบอ้าวทนทานกันน้ำกันน้ำมัน ที่วางแขนปรับได้ทำจากผ้านุ่มอ่อน มีโครงสร้างรองรับถึง ห้า ชั้น แข็งแรงทนทาน ที่เบาะนั่งทำจากวัสดุฟองน้ำและยาง อ่อนนุ่ม นั่งได้นาน ตัวเก้าอี้รับน้ำหนักได้มากสุด สามร้อย กิโลเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับ สาม HomeHuk เก้าอี้สำนักงาน รุ่น Fremont ครับบอกเลยรุ่นนี้มีดีไซน์ที่เรียบหรูดูดี พนักพิงหลังสูงรูปตัว เอส รองรับสรีระปรับสูงต่ำได้ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ เซน รองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ล้อหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นได้ทั้งเก้าอี้ทำงาน เก้าอี้ผู้บริหาร เก้าอี้ออฟฟิศ และเก้าอี้คอมพิวเตอร์ วัสดุผลิตจากเหล็กชุบโครเมียมและพลาสติก พี พี พนักพิงพร้อมผ้าตาข่ายยืดหยุ่นระบายอากาศ และสามารถเอนนอนได้ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ใครที่ชอบเก้าอี้ในสไตล์เรียบหรู จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง MIREN Special รุ่น ซี โอ หนึ่งเจ็ด เก้าอี้ทำงาน ครับมาในแบบเก้าอี้หนังนุ่มสบาย ใช้ในสำนักงานผู้บริหารหรือนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ หรือพักผ่อนก็แสนสบาย ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้ หมุนได้ ปรับระดับสูงต่ำได้ พนักพิงโค้งรับกับสรีระของร่างกาย เพิ่มความรู้สึกสบายเป็นสองเท่า ตัวหนังทำจากพลาสติก พี ยู คุณภาพดีออกแบบคล้ายกับหนังวัว ล้อพลาสติก พี ยู แข็งแรงไม่สึกง่ายไร้เสียงรบกวน มาพร้อมที่วางขาสามารถพับเก็บได้ทุกที่ทุกเวลา โครงเก้าอี้ทำจากเหล็กหนาคุณภาพดี ขาเก้าอี้ทั้งห้าส่วนมีความแข็งแรง ใครที่ชอบความนุ่มสบายในสไตล์ผู้บริหารจัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบเก้า บาท อันดับหนึ่งได้แก่ HTD เก้าอี้สำนักงาน ครับเป็นเก้าอี้ที่ขายดีมากๆ รูปร่างเรียบหรู นั่งสบายในสไตล์สำนักงาน ตัวเล็กกระทัดรัดมีความคล่องตัว พนักพิงเป็นตะข่ายนิ่มทำจากวัสดุอย่างดี และเบาะหุ้มผ้าที่ไม่อมฝุ่น ลูกล้อที่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างไหลลื่น สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยระบบโช้คไฮดรอลิก ฐานกว้างนั่งสบายออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสรีระ ตัวพนักพิงออกแบบเอนหลังให้เหมาะสมกับการเคลื่อนไหวและน้ำหนักตัวทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สามารถนั่งนานได้ไม่อับชื้นสดชื่นแผ่นหลัง แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดี ทั้งขาเหล็กและขาไนลอน ดีไซน์สวยทันสมัยซื้อไปคุ้มแน่นอนครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอขอบคุณแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้เก้าอี้ทำงานยี่ห้ออะไรอยู่ครับ หรือกำลังจะเลือกซื้อเก้าอี้ทำงานรุ่นอะไรอยู่ ใช้ดีหรือไม่ดี หรือจะเลือกซื้อเพราะอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อสำหรับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดเก้าอี้ทำงานทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเก้าอี้ทำงานรุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะ channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย